พระมหากษัตริย์กัมพูชามาจากการเลือกของสภาราชบัลลังก์ 9 คนมีใครบ้าง ภาพ พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุเมื่อครั้งทรงขึ้นครองราชย์ครั้งแรก เมื่อค.ศ. 1941 ถึง 1955 พ.ศ. 2484 ถึง 2498 พระมหากษัตริย์กัมพูชามาจากการเลือกของสภาราชบัลลังก์ 9 คนมีใครบ้าง กัมพูชาเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่มีพระมหากษัตริย์จากการลงมติเลือก ซึ่งผู้ทำหน้าที่เลือกเชื้อพระวงศ์ที่เหมาะสมจะขึ้นครองราชย์ก็คือ สภาราชบัลลังก์ Royal Council of the Throne ภาพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุเมื่อค.ศ. 1941 พ.ศ. 2484 สภาราชบัลลังก์ประกอบด้วยสมาชิก 9 คนโดยตำแหน่งได้แก่นายกรัฐมนตรี ประธานสมัชชาแห่งชาติ ประธานวุฒิสภา รองประธานสมัชชาแห่งชาติคนที่ 1 และคนที่ 2 รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 และคนที่ 2 ประมุขฝ่ายสงฆ์มหานิกาย และประมุขฝ่ายสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ปัจจุบันนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคือฮุนมาเนตซึ่งดำรงตำแหน่งนายกเมื่อค.ศ. 2023 พ.ศ. 2566 ส่วนประธานวุฒิสภาก็คือฮุนเซนบิดาของฮุนมาเนตนั่นเอง พระมหากษัตริย์กัมพูชาทรงเป็นประมุขแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นที่เคารพรักและเทิดทูนของประชาชนชาวกัมพูชา ซึ่งตั้งแต่ค.ศ. 1993 พ.ศ. 2536 ทรงมาจากการเลือก โดยสภาราชบัลลังก์ที่จะพิจารณาจากเชื้อพระวงศ์พระชันษาไม่น้อยกว่า 30 ปี และสืบสายเลือดจากพระบาทสมเด็จพระนโรดมและพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตพระมหากษัตริย์สองพระองค์ที่ขึ้นครองราชย์ด้วยวิธีดังกล่าว คือพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุที่ทรงครองราชย์ครั้งที่สองตั้งแต่ค.ศ. 1993 ก่อนจะทรงสละราชบัลลังก์ในค.ศ. 2004 พ.ศ. 2547 จากนั้นสภาราชบัลลังก์มีมติเลือกพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุขึ้นครองราชย์ต่อในค.ศ. 2004 กระทั่งถึงปัจจุบัน ภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี รัฐธรรมนูญกัมพูชาระบุว่าพระมหากษัตริย์จะทรงครองราชย์แต่ไม่ปกครอง ดังนั้นบทบาทหน้าที่และพระราชอำนาจส่วนใหญ่ของพระมหากษัตริย์จะเป็นเชิงพิธีการ โดยพระองค์จะทรงปฏิบัติหน้าที่สำคัญต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดอาทิ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชา และคณะรัฐมนตรีของกัมพูชา เป็นประธานในพิธีเปิดสมัยประชุมของสองสภาได้แก่สมัชชาแห่งชาติของกัมพูชาและวุฒิสภาของกัมพูชา ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา พบปะนายกรัฐมนตรีทุกเดือนเพื่อทรงรับการสรุปเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของรัฐ ลงพระปรมาภิไธยในพระราชกฤษฎีกา ที่ให้ผลบังคับใช้กฎหมายที่ออกโดยสภานิติบัญญัติ และข้อเสนอโดยคณะรัฐมนตรี ข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของบทบาทหน้าที่และพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์กัมพูชาตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเท่านั้น อย่างไรก็ดีพระองค์ในฐานะประมุขของรัฐยังทรงปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ไม่ได้ระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญอีกด้วย เช่นเป็นประธานในพิธีทางศาสนาและประเพณีที่เป็นส่วนสำคัญของชาติ สนับสนุนงานด้านมนุษยธรรมและการกุศล รวมทั้งเป็นผู้แทนของกัมพูชาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ